จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์น้ำกันบ้างค่ะวันนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำนะคะเป็น 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานี่เองค่ะหลังจากที่เกิดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะส่งผลให้ปริมาณน้ำนั้นมีแนวโน้มที่สูงขึ้น โดยกรมชลประทานค่ะอัปเดตสถานการณ์การระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาหลังฝนตกอย่างต่อเนื่องบริเวณภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางตอนบนส่งผลให้แม่น้ำสายหลักแล้วก็แม่น้ำสาขามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น โดยเช้าวันนี้ค่ะที่สถานี C2 อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์มีปริมาณน้ำไหลผ่าน 2,839 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วยขณะที่สถานี CT25 แม่น้ำสแกกกลังจังหวัดอุทัยธานีมีปริมาณน้ำไหลผ่าน 125 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้สถานี C13 เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทมีปริมาณน้ำไหลผ่าน 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทค่ะจึงทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำจากระบายอยู่เดิม 2,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นระบายน้ำ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในเวลา 15 นาฬิกาที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ยังคงอัตราดังกล่าวไว้อย่างต่อเนื่องนะคะตัวเลขนี้ขอให้พี่น้องประชาชนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำบริเวณจังหวัดอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสิงห์บุรีจังหวัดชัยนาทให้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงนี้อย่างใกล้ชิดกันด้วย ส่วนการระบายน้ำที่เขื่อนพระราม 6 อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำเช่นเดียวกันแต่ว่าปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ 202 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขณะที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะมีปริมาณน้ำในอ่างอยู่ที่ 883 ลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 92% ของความจุอ่าง ยังคงการระบายน้ำอยู่ที่ 200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหมือนเดิมนะคะ